เมื่อจีนผลิตทุเรียนเองได้แล้วอะไรล่ะที่คนไทยน่าห่วง ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับผมตุ๊ภูริพัฒน์ครับสำหรับวันนี้ก็ จะมาพูดถึงสิ่งที่ผมมีอาการห่วงใยนะ เมื่อจีนปลูกทุเรียนเองได้มีผลผลิตเองได้นะ เป็นอะไรที่ผมห่วงใยเรื่องสายพันธุ์นะผมมองช็อตต่อไปเลยผมไม่ห่วงหรอกเรื่องคุณภาพ เพราะยังไง จีนต้องทำได้แน่ ยังไงคุณภาพต้องสู้ไทยได้แน่นอนนะผมเชื่อว่าจีนเก่ง และก็เรื่องคุณภาพ มันอยู่ที่ธาตุอาหารล้วนๆ ในความคิดผมว่าธาตุอาหารล้วนๆเนาะรองลงมาก็คือสภาพดินฟ้าอากาศเนาะ การได้รับแสงการปรุงอาหารที่ดีเนาะเมืองไทยอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตร แต่จีนทางตอนใต้นี่ก็น่ากลัวนะ มณฑลไหหนานที่คนไทยเรียกง่ายๆคือเกาะไหหลำมีอากาศ อบอุ่นคล้ายๆไทยเหมือนกันแต่ว่า ไม่รู้เชิงลึกว่ามันจะเหมาะสมเหมือนไทยไหมเนาะแต่ว่ามันสามารถปลูกทุเรียนได้แล้วเนาะและก็ปี66นี้เดือนมิถุนายนนี้นี่พร้อมที่จะสามารถ ส่งขายในจีนแผ่นดินใหญ่ได้แล้วเนาะ ก็คาดว่าจะประมาณสัก 2,400 ตันเนาะ ก็ถ้าคิดสัดส่วนของอยู่ประมาณ 0.3% เนาะที่จีนผลิตเองได้พูดถึงส่วนแบ่งตลาดหรือว่าคุณภาพตอนนี้ อาจจะยังสู้ของไทยไม่ได้นะแต่อนาคตนี่คุณภาพผมว่าได้แน่นอนเนาะ แล้วก็ยุคนี้เป็นยุคโซเชียลด้วยเนาะถ้าจีนมาเจาะโน้ตฮาวของเราได้หมายถึงว่าเดี๋ยวนี้มันมี YouTube มีอะไรให้ดูเนาะ ถ้าจีนมาดูกับวิธีการตัดแต่งกิ่งการบำรุงการอะไรของเราได้เนี่ยมาเจาะตรงนี้ได้เนี่ย จีนเอาไปประยุกต์ใช้ที่ผมว่าไม่เกิน5 ปี 10 ปีที่ผมว่าอาจจะทัดเทียมหรือ เด่นและก็สะดวกกว่าเราด้วยนะเพราะว่าของเขานี่อยู่ใกล้เนาะ <laughs> และก็ ค่าขนส่งก็ในจีนเองถ้าทำคุณภาพได้ดีนี่โอ้เผลอๆราคาดีกว่าที่มาจากของเราด้วยซ้ำนะถ้าเขาทำราคาได้เนาะ แล้วก็ที่ผมห่วงอย่างเดียวคือสายพันธุ์ เดี๋ยวไปพูดกันข้างล่างดีกว่า <laughs> ยืนชักเมื่อยละ <laughs> ปีนขึ้นไปถ่าย ครับเดี๋ยวมาถ่ายต้นนี้ดีกว่ามูซันคิงทรงฉัตรนะ <laughs> สำหรับต้นนี้นี่ทรงผมว่าเหมือนกับทรงฉัตรหมอนทองเลย ไม่ออกระเกะระกะนะ แล้วกิ่งนี่ ยื่นไปแนวนอนดีมากเลย นะกิ่ง ยื่นไปทางแนวนอน นะมันทรงคล้ายๆทรงฉัตรอยู่ ช่วงนี้จีนเพิ่งเป็นปีแรกๆเนาะที่เขาผลผลิตออก สู่ตลาดได้ที่ผลิตโดยจีนเองเนาะ เรื่องคุณภาพตอนนี้อาจจะยังไม่ถึงกับขนาดของไทยจ๋าเนาะต่อไปนี่ผมว่าทัดเทียมได้แน่นอน <laughs> วิทยาศาสตร์การเกษตรของจีนนี่ผมว่าเก่งเนาะจากที่สังเกตดูนี่ผลไม้อะไรต่างๆที่ปลูกที่จีนน่ะ โอ้ทั้งลูกโตสีสวยแล้วก็คุณภาพ เอาเรื่องอยู่นะจีนเก่งนะครับเรื่องวิทยาศาสตร์การเกษตรเนี่ยขนาดว่าในทะเลทรายก็ยังปลูกพืชได้เลย <laughs> ที่ผมห่วงคือห่วงเรื่องสายพันธุ์เนาะ ต่อไปในอนาคตเนี่ย สิ่งที่จีนไม่สามารถตามทันเราได้นี่ก็คือลักษณะเด่นทางสายพันธุ์เนาะเพื่อนบ้านเขามีโมซันคิงเอ่ยมีน้ำดำเอ่ย อินโดก็บาวออะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้ฟิลิปปินส์ก็ส่งออกทุเรียนสดได้ด้วยแล้ว แล้วก็เวียดนามอีก นอกจากคุณภาพเนี่ยเนาะที่ เรานี่ต้องฝีมืออย่าตกเนาะแล้วก็ ตัดทุเรียนเนี่ยต้อง ให้แก่จัดจริงๆเนาะแล้วก็คำนวณ ว่าส่งถึงจีนนี่ สุกพร้อมทานไม่อ่อนจนเกินไปและข้อเสียเปรียบที่เรา ตัดทุเรียนกับจีนปลูกเองและตัดกินเองเนี่ย <laughs> จีนเขาใกล้ตลาดกว่าเราเนาะ เขาสามารถตัดให้แบบแก่จัด 90% ได้เนาะ 90 95% ได้เลย 90 95% นี่หมายถึงหล่นมาสักลูกก่อนแล้วก็ตัดหมดเลยถ้าเป็นรุ่นเดียวกันน่ะตัดแก่จัดอย่างนั้นคุณภาพเนื้อนี่อร่อยแน่นอนเนาะ เขาปลูกเองได้นี่เหมือนกับว่าสดๆจากสวนเขาเลยเนาะ <laughs> กับของเราที่ต้องผ่าน ระบบคัดกรองมาวันสองวันแล้วก็ เข้าตู้คอนเทนเนอร์กว่าจะไปถึงจีนอีกเนาะเปอร์เซ็นต์การตัดแก่ดี เราสู้เขาไม่ได้แน่นอนเนาะเนี่ยคุณภาพเนี่ยผมกลัวตรงเนี้ยกลัวตรงการตัดแก่ตัดอ่อนเนี่ย เป็นอะไรที่น่ากลัวแล้วก็อีกอย่างนี้ผมห่วงมากๆเลยห่วงเรื่องสายพันธุ์เอาอย่างนี้น้ำดำคือเมล็ดพันธุ์ทุเรียนไทยนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะคนมาเลเซียที่มากินทุเรียนไทยแล้วก็เอาทุเรียนไทยไปกินที่มาเลแล้วก็เห็นว่ากินอร่อยเอาเม็ดไปปลูก กลายเป็นพันธุ์หนามดำแบล็คทอนนะครับโอชีหนามดำแบล็คทอนเนี่ยพันธุ์เดียวกัน ครับก็กลายเป็นพันธุ์นี้เดิมที่นี่เจ้าของบอกเลยว่าเป็นเม็ดทุเรียนมาจากเมืองไทยเนาะทางรัฐบาลไทยก็เข้มงวดเรื่องการขายสายพันธุ์ห้ามออกนอกประเทศนะต้นพันธุ์ทุเรียนไทยเนี่ยทางจีนที่เกาะไหหลำที่เขาปลูกเนี่ยเห็นได้ยินว่าอันนี้จริงเท็จไม่รู้เนาะว่าปลูกมาจากเม็ด ถ้าเกิดว่า สายพันธุ์ยังไม่นิ่งนี่ต้องคัดสายพันธุ์กันนานนะแต่ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จก้าวหนึ่งที่ว่าสามารถปลูกได้แล้วเนาะแต่ว่าเรื่องสายพันธุ์ที่เป็นหมอนทองเป๊ะๆเหมือนเรานี่ อาจจะไม่ดีเท่าเราไม่แท้เท่าเรา หรือว่าอาจจะไปกลายเด่น เพราะว่าในเมืองไทยนี่สายพันธุ์ที่กินอร่อยกว่าหมอนทองก็มีเนาะ อย่างเช่นหลงลับแลเนี่ย ถ้ากินเผินๆนี่คล้ายเลยกับหมอนทอง แต่ว่าความละมุนละไมละเมียดละไม สุขุมนุ่มลึกนี่โอ้สู้หลงลับแลไม่ได้ ผมกลัวว่า เราจะผสมสายพันธุ์ให้จีน แล้วก็ส่งไปขาย และจีนเอาเม็ดไปเพาะ กลายเป็นว่าได้ลูกผสมที่ดี ไปเกิดเป็นสายพันธุ์ใหม่อ่ะ กลัวว่าจะไปเกิดเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่ อร่อยกว่าหมอนทองดั้งเดิม <laughs> นั่นแหละ เราจะเสียเปรียบแบบเดียวกับโอชีครับ ไปเกิดสายพันธุ์ใหม่แล้วเรายุ่งเลยนะครับ แบบเดียวกับโอชีที่ชาวมาเลมากินในบ้านเรา แล้วก็ไปได้เกิดเป็นสายพันธุ์ใหม่ ชนะมูซันคิงดั้งเดิมอีก <laughs> โอกาสที่จะเราผสมพันธุ์ให้นี่ บางคนอาจจะนึกภาพไม่ออกเนาะ จริงๆแล้วทุเรียนนี่ ทั้งระบบเปิดระบบปิดเลย <laughs> การผสมพันธุ์ระบบเปิดหมายถึงการที่แมลงผสมเกสรให้เนาะ แล้วก็ระบบปิดคือตั้งใจผสมเกสรเราเอาดอก พันธุ์ใกล้เคียงหรือพันธุ์ที่เราจงใจเนี่ย เอามาผสมเองเนาะผสมเกสรในกลางคืนเนี่ย เอาเกสรไปปัดดอกกันนะครับ นั่นคือการผสมพันธุ์ เสร็จแล้วผมกลัวระบบเปิดที่ว่าที่มันสามารถเกิดได้ง่ายก็คือ ต้นเดียวปลูกหลายสายพันธุ์ <laughs> เนี่ยเกิดการผสมกันแน่นอน แล้วก็สอง ปลูกต้นคู่ต่างสายพันธุ์ มันออกดอกพร้อมกันแน่นอน ไม่ว่าสายพันธุ์ไหนอะพอถึงฤดูออกดอกจะออกดอกพร้อมกันแต่สุก ตัดได้ไม่เท่ากันเนาะ ระยะการเก็บเกี่ยวไม่เท่ากันแต่ออกดอกพร้อมกันแน่นอน ผสมเกสรพร้อมกันแน่นอน แล้วก็อยู่ใกล้ชิดกันนี่ โอกาสที่ลมพัด ไปโดน มีโอกาสได้ผสมพันธุ์แน่นอนเนาะสมมติว่าปลูกต้นคู่ หมอนทองต้นหนึ่ง โอฉีต้นหนึ่งถ้าเกิดว่าหมอนทองกับมูนี่เผลอๆอาจจะเม็ดลีบลูกออกมาอาจจะเม็ดลีบทั้งคู่ ได้ลูกไปก็อาจจะกินแต่เนื้อเม็ดปลูกไม่ได้นะแต่ถ้าว่าผสมข้ามโอชีนี่ผมว่ามีเม็ดแน่นอน <laughs> ไปเพาะงอกแน่นอนนะเมื่อไปเพาะงอกนี่โอกาสที่เกิดสายพันธุ์ใหม่ที่อร่อยกว่าพันธุ์ดั้งเดิมนี่ ผมว่า มีโอกาสเนาะ580 ไร่ครับ ในเกาะไหหลำ เนื้อที่ปลูกทุเรียนของเขาเนี่ย ผมว่าถ้าเขาปลูกเม็ดล้วนๆนี่ <laughs> มีโอกาสนะ5 ปี 10 ปี มีโอกาสที่จะก้าวไป step การพัฒนาสายพันธุ์ นอกจากปลูกสำเร็จแล้ว พอเขาก้าวไป step พัฒนาสายพันธุ์นี่เราจะยุ่งนะครับ ครับ ต่อไปแชมป์ทุเรียน อย่างเมื่อก่อนนี่หมอนทองเนาะแชมป์โลกเนาะอร่อยที่สุด เดี๋ยวนี้เราเสียแชมป์ให้กับมูซังคิงเอยหนามดำเอยเนาะ <laughs> เสียแชมป์ด้านราคาก่อนนะตอนแรก อย่างน้อยๆก็ มูซันคิงก็แพงกว่า หมอนทอง3 เท่าน้ำดำอีกอะ ครับนั่นแหละครับเราจะเสียเปรียบตรงนั้น เมื่อเขาเกิดสายพันธุ์ใหม่แต่ว่าการได้สายพันธุ์ใหม่นี่ มันต้องใช้เวลาเนาะ เนี่ยอย่างต้นเนี้ย ปลูกจากเม็ด ใช้เวลา 7-8 ปีแล้วครับ8 ปีถึง10 ปีครับกว่าจะมีลูก แต่ถ้าเกิดว่าอยากย่นระยะเนี่ย เอายอดจากต้นที่เพาะจากเม็ดเนี่ย มาเสียบยอดฝากไว้กับทุเรียนต้นใหญ่ที่เขามีอยู่แล้วเนาะเพื่อเปลี่ยนสายพันธุ์ อีกปี2 ปีเนี่ยก็จะได้กินลูก เนี่ยมันก็จะร่น ระยะเวลานะเมื่อมันโตไวกว่าการสะสมอาหารการแต่งกิ่งอะไรของเราเนี่ย ทำได้ดีกว่า มันก็สามารถจะ ย่นระยะเวลาเนาะ ติดลูกได้ไวกว่า ผมห่วงว่าอนาคตต่อไปเนาะเขาจะพัฒนาเข้าสเต็ปนั้นแล้วก็เราจะแย่เนาะถ้าเกิดว่าเขาได้สายพันธุ์ใหม่ที่เป็นสายพันธุ์ประจำชาติของเขาแล้วเนี่ย จีนเราก็รู้ว่า เขมรเอ่ยลาวเอ่ย <laughs> ก็เหมือนจะเป็นเมืองขึ้นของจีนอยู่แล้วเนาะ ผมว่าถ้าเขาเอาไปปลูกในพื้นที่พวกนั้นเนี่ยอนาคตลูกหลานเราจะลำบากนะถ้ายังเล่นอยู่กับหมอนทองเนาะ ผมออกมาเตือนเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาสายพันธุ์ด้วยนะครับว่าเรานอกจากว่าจะพัฒนาเรื่องคุณภาพแล้วนอกจากการอย่าตกเรื่องคุณภาพแล้ว เรื่องพัฒนาสายพันธุ์นี่อย่าหยุดนิ่งกันนะครับ จริงอยู่ที่ว่ามันเปอร์เซ็นต์การที่จะกลายเด่น จากปลูกจากเม็ดกลายเด่นมันน้อยกว่ากลายด้อย แต่ ใช่ว่ามันจะไม่มีโอกาสสำหรับการกลายเด่นนะครับ <laughs> เนี่ยอย่างโอชีเขากินแค่ลูกเดียวเลยผมกินเม็ดทุเรียนไทยลูกเดียวเอาไว้ปลูกเป็นโอชีเฉยเลยดูดิครับ บทมันจะฟลุกมันง่ายนิดเดียวครับ แล้วถ้าจีน ซื้อทุเรียนไทยไปกิน แล้วไปเจอกับลูกทุเรียนที่เป็นต้นคู่ที่ปลูกต่างสายพันธุ์ในสวนที่ผสมหลายสายพันธุ์และปลูกระยะชิดอะไรอย่างเงี้ย โอกาสที่มันผสมข้ามสายพันธุ์กันมีแต่ถ้าหมอนทองแท้ๆนี่เม็ดลีบทั้งหมด เม็ดลีบทั้งหมดนี่เอาไว้เพาะไม่ได้ส่วนใหญ่ที่ผมเคยซื้อมากินนี่ เม็ดปลูกได้เยอะแยะเลย <laughs> ถึงหมอนเม็ดโตเยอะ <laughs> กลัวอย่างนั้น พอพอกงอกแล้วโอกาสเป็นสายพันธุ์ใหม่นี่ มีแน่นอน <laughs> โอกาสที่จะ กลายเป็นสายพันธุ์แชมป์นี่ นั่นคือสิ่งที่น่าห่วง ครับนั่นคือสิ่งที่ผมห่วงมากๆเลย step ต่อไปนี่ เราควรระวังตรงนี้และก็ออกมาเตือนว่าอย่าหยุดยั้งในการพัฒนาสายพันธุ์นะครับ ใครบอกว่าคนจีนชอบกินทุเรียนเละ <laughs> คนจีนที่มาเที่ยวเมืองไทยมากินกรอบนอกนุ่มในนี่หลงรักกันทุกคนนะครับ ที่เขากินทุเรียนเละติดทุเรียนเละเพราะว่า เขาเคยลองมาแบบนั้นเนาะเพราะว่าด้วยระยะทางมันไกล ด้วยระยะทางมันไกลกว่าจะไปถึงกว่าจะมีการขายส่งต่อถึงลูกค้าผู้บริโภคคนสุดท้าย มันก็ได้ทุเรียนที่ ต้องเอาหนังยางไปรัดกันตูดแตกแล้ว <laughs> นะครับพอแกะออกมานี่ก็คือเนื้อนิ่มแล้วเนาะ เขาก็เคยกินชินมากับแบบนั้นเนาะ เขาก็เลย ต้องให้ได้คุณภาพเหมือนที่เขาเคยกินเนาะแต่เมื่อใดที่เขามาเมืองไทย แล้วเขามาเจอแผงทุเรียนไทยที่ แกะกันสดๆเนาะให้ทาน มาเจอกรอบนอกนุ่มในนี่หลงไหลกันทุกคน <laughs> หลังจากนี้เมื่อจีนปลูกได้เอง ได้กินสดๆจากต้นอย่างเงี้ย ไม่ถึงกับสด จากต้นเป๊ะหรอกแต่ว่าวันแค่วันสองวันเองเนี่ย ขนจากเกาะไหหลำไปจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยใช้เวลาวันสองวันนี่สุกพอดีเป๊ะ <laughs> ตัด 90% นะ วันสองวันอย่างทุเรียนผมนี่ตัดคือให้หล่นมาหนึ่งลูกและก่อนแล้วก็ที่เหลือคือไว้รุ่นเดียวกันอ่ะตัดได้ทุกลูก หัวดอกท้ายดอกนี่ไม่เกิน7 วัน ก็ เราสามารถตัดได้ทุกลูกเลยถ้าหล่นมาหนึ่งลูก แล้วก็ระยะบ่มนี่ก็คือประมาณ3 วันไม่เกิน7 วันแน่นอนครับ3 วันถึง5 วันก็สามารถกินแบบกรอบนอกนุ่มในได้เลย ครับต่อไปจีนจะได้กินกรอบนอกนุ่มในแล้ว กรอบนอกนุ่มในที่มาจาก มณฑลไหหนานอะไรของเขาเกาะไหหลำ ครับ เนี่ย <laughs> ต่อไปจีนชอบกรอบนอกนุ่มในแล้วเราจะยุ่งเนาะ <laughs> ครับ แล้วก็เราจะเสียเปรียบคนที่ อยู่ใกล้ใกล้ที่ขนส่ง ครับที่ผมพูดมาทั้งหมดนี่ หลายคนอาจจะสงสัยว่า แล้วทำยังไงอ่ะเราถึงจะได้ มีการพัฒนาสายพันธุ์ ใหม่ๆเกิดขึ้นบ้างเนาะ ก็ง่ายๆครับทุเรียนที่ท่านรู้สึกว่ากินอร่อยกว่าหมอนทอง ซื้อมากินแล้วรู้สึกว่ากินอร่อยกว่าหมอนทอง หรือพันธุ์ไหนๆที่ท่านเคยกินเนาะ ก็เอาเม็ดมาเพาะ แล้วก็มาปลูกอย่างเงี้ย ไม่ต้องรอให้มันโตถึง 7-8 ปีแล้วครับ แค่ มีก้านใบตัดไปเสียบยอดต่อได้เนี่ย เราก็ไปเสียบฝากต้นใหญ่ไว้ที่ครับ จะเสียบผ่ากลางแบบนี้ จะเสียบเหน็บข้างแบบนี้ ฝากต้นใหญ่ไว้เนาะ เนี่ยถ้าฝากต้นใหญ่มันก็จะโตไว <laughs> เมื่อโตไวแล้วก็มันจะ พร้อมที่จะมีลูกได้ไว ต้องตัดแต่งกิ่งช่วยด้วยนะ ตัดยอดกระตุ้นให้กิ่งแก่ แล้วก็ตัดแต่งใบให้สะสมอาหารดีๆ มันก็จะได้ไวขึ้นเนาะ ย่นระยะเวลา อย่างสวนคุณลุงประหลัดแก้ว สวนจันทวิสูตรเนาะ <laughs> มูซันคิงเพิ่งดังไม่เท่าไหร่แป๊บเดียวลุงประหลัดแก้วมีลูกผสมมูซันคิงแล้วครับ ก็มาฝากต้นใหญ่เงี้ยมันจะไว ได้กินไวๆ ครับ เพราะเม็ดให้มีใบให้มียอดแค่ตัดได้พอเนาะ <laughs> แล้วก็ มีทุเรียนหมอนทองต้นใหญ่ๆที่ขี้เหร่ขี้เหร่ไม่เอาแล้วก็ มาฝากเหน็บข้างไว้แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวก็จะกลายเป็นสายพันธุ์ใหม่ได้กินไวๆ ทางมาเลเซียเองเขาก็พัฒนาสายพันธุ์อยู่เยอะแยะนะ มาเลเซียเขาสายพันธุ์เยอะกว่าบ้านเราอีกนะก็เก็บสะสมสายพันธุ์เนี่ย บ้านเรานี้รู้สึกจะสาบสูญหายไปกับน้ำท่วมเยอะเนาะ แล้วก็เพิ่งมาเคร่งครัดเอา ช่วงหลังๆเนาะช่วง10 ปีหลังเนี่ย ที่มี จัน1 ถึง 10อะไรเนี่ย ครับ ก็ ต้องขอบคุณหน่วยงานรัฐที่ยังพัฒนา สายพันธุ์จัน1 ถึง 10เนาะแล้วก็มีสายพันธุ์ที่สามารถส่งออกได้ หลายสายพันธุ์แล้ว ครับแล้วก็ พัฒนาไว้นะครับพวกเรา <laughs> ทุกคนที่ดูคลิปนี้นี่หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สละพื้นที่สักนิดสักหน่อยเนาะ สวนละต้นสองต้นก็ยังดีทำกันทุกคนทั่วประเทศเนี่ยผมว่า ไม่นานเนาะเราได้สายพันธุ์ใหม่เยอะขึ้นแน่นอน แล้วก็ไม่ต้องรอ ให้ถึง 7-8 ปี 10 ปีเหมือนของผมเนาะ <laughs> ก็สามารถตัดยอด ไปฝากไว้กับต้นหมอนทองต้นใหญ่หรือว่าต้นทุเรียนอะไรที่เราปลูกไว้ที่ขี้เหร่ขี้เหร่เราไม่อยากเอาแล้ว หรือว่าต้นที่มันเหมือนว่าเป็นท็อปใกล้ตายแล้วแต่มีแขนงขึ้นงอกขึ้นมาเนี่ยเอายอดไปฝากไว้ <laughs> มันไม่ตายหรอก ถ้าไม่ไปรดน้ำมันเยอะเดี๋ยวพอแรงๆเนี่ยอย่างแรงๆเนี่ยมันจะหายช่วงนี้ถ้ามีแขนงขึ้นนี่เอาไปเสียบยอดได้เลยติดแน่นอนแล้วก็รอดแน่นอน ไม่ต้องไปรดน้ำมันเยอะทิ้งมันเลย เสียบติดแล้วก็ทิ้งไว้งั้นนะ <laughs> เดี๋ยวมันจะรอดให้ครับ คือเป็นท็อปนี่หน้าแล้งนี่ถ้าทิ้งไม่ไปรดน้ำมันหายเองครับ มันหายเองแค่ไป เปิดโคนให้มันนิดนึง <laughs> เปิดโคนดูรากมันสักหน่อยนึงดูรากตรงคอดินมันสักหน่อยแล้วก็ทิ้งๆมันเนี่ยน้ำไม่ต้องรดเดี๋ยวมันหายเองครับแล้วก็เราตัด ที่เหลือเราตัดมันออกหมดแล้วไอ้ที่เป็นท็อปเป็นฟิวซาเรียมเป็นราศีชมพูอะไรที่เขาเรียก <laughs> เนี่ยเราตัดมันออกหมดแล้วเหลือแต่ด้านโผล่แขนงมาก็ไปเสียบแขนงแล้วก็เราก็ตัดออกหมดแล้ว ที่เหลือมันก็โดนแดดเพียวๆแล้วแดดมันฆ่าแล้วครับมันฆ่าเอง <laughs> พอโดนแดดฆ่าเองยอดที่เราไปเสียบติดขึ้นมานี่ เดี๋ยวมันก็กลายเป็น สร้างใหม่ขึ้นอนาคตใหม่ขึ้นมาเดี๋ยวก็จะได้ ต้นสายพันธุ์ใหม่เนาะ ครับ ไม่ต้องไปอะไรมากท็อปหน้าแล้งอย่างเงี้ยหายง่าย ถ้ารดน้ำเยอะตายง่าย <laughs> ตายง่ายทุกหน้าถ้ารดน้ำเยอะ หน้าแล้งโดยธรรมชาติจัดสรรนี่มันหายเองได้นะครับท็อปก็หายได้ คือถ้าเกิดว่ามียอดใหม่มีรากใหม่นี่คืออนาคตใหม่มาแล้วสำหรับทุเรียน ตัดของเก่าออกให้หมดที่เป็นเชื้ออะไร เนี่ย หน้าแล้งๆเนี่ย ถ้าได้โดนแสงทุกกิ่งทุกใบเลย มันหายหมดแหละ ท็อปเทิบมันไม่อยู่หรอก ทิ้งๆมันบ้างอย่าไปรดน้ำมันเยอะรดน้ำเยอะดินมันกรดเดี๋ยวมาอีก <laughs> ครับ ทุเรียนผมช่วงนี้ก็เตรียมทำดอกแล้ว <laughs> นี่ <laughs> ถ่ายกองไฟมาแล้ว ให้ดูผมรมฟันช่วยนะ มาจุด รมควันช่วยอยู่ช่วงนี้ก็มีดอกนำมาบ้างแล้ว <laughs> ก็อย่างที่ถ่ายดูเมื่อกี้นะครับที่ปีนกระไดขึ้นไปถ่ายดูเนี่ย นั่นดอกนำแต่ฝนเปิดตาดอกบ้านผมยังไม่มาทีเนาะ ตอนนี้ให้ยัง มันค่อนข้างจะแรงๆมาอาทิตย์กว่าๆแล้ว ครบ2 อาทิตย์แล้วก็ ดูแรงจัดๆใบดำได้ที่แล้วก็ เดี๋ยว พอใบดำได้ที่ มี ฝนหลงฤดูปล่อยๆทาง หลงฤดูทางภาคอื่นเนี่ยบ้านผมจะปล่อยๆมันจะทำให้ ติดดอกได้เต็มต้นเนาะ นี่มีดอกนำเกริ่นๆมาเฉยๆแล้วแค่ช่อสองช่อเมื่อที่ถ่ายดูเมื่อกี้เนี่ย ที่ปีนกระไดให้ดูเมื่อกี้เนี่ย อย่างต้นที่ล้มนี่ <laughs> ผมมาเสียด แปลง เนี่ยเพิ่มเป็นสายพันธุ์นี่ก็กบพุยกุลนี่ก็ ทองสักกา นี่ก็ หมอนสีรุ้ง นี่ก็พันธุ์ของพี่สุวรรณ ทองลาบู นี่ก็ดอกมา <laughs> ดอกนำมาแล้ว เห็นไหม ดอกนำมาแล้วนู่นตุ่มตา ดอกทำท่าจะนั่นแหละขยับแล้ว นี่ขนาดต้นล้มเนาะ <laughs> ต้นล้ม ตายที่ไหนอ่ะ <laughs> ต้นล้มตายที่ไหน ดอกมาแล้ว ตุ่มตา ไข่ปลาตาปูขยับแล้ว ใบเริ่มดำๆขึ้นมาแล้ว เงาเงาดำๆแล้ว <laughs> เริ่มดำๆแล้ว อดน้ำต่ออีก5 วัน 7 วัน ถ้าเกิดว่ามี ผลลงฤดูมาปล่อยๆนี่ ผมว่าน่าจะดอกมาพรึบพรับแล้วนะครับ ตอนนี้ ที่มาถ่ายกองไฟนี่ผมเพิ่งทำคลิปสั้นเนาะแล้วก็ลง TikTok นี่ตกใจเลย <laughs> คืนเดียวผมตกใจเลย โอ้โห จากที่ทำ TikTok ช่องผมนี่ ไม่เคย TikTok ไม่เคยดันคลิปไปเลยนะ แต่ทำไอ้วิธีรมควันนั่นแหละ คืนเดียวนี่ 2-3 หมื่น <laughs> 20,000 20,000 กว่านะ20,000 กว่าวิวโอ้ผมตกใจเลย แจ้งเตือนมาพรึบพรับเลย ครับ แล้วก็รมควันผมนี่ เป็นอะไรที่ได้ควันเยอะนะ ก็ฟืนกองเล็กก่อไฟกองเล็ก แต่ว่าได้ควันเยอะมาก ครับ แล้วก็ไม่ทำร้ายใบด้วย ควันไม่ร้อนด้วยควันเย็นเย็นนุ่มสุขุมนุ่มลึกเลย <laughs> ควันไม่ร้อนแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อใบ เพราะว่าผมอยากท้าทายก็เลยเอามาอยู่กับต้นที่ ทิ้งๆกว้างๆนะนี่ก็จะตัดทิ้งอยู่แล้ว <laughs> แล้วก็ดูดิ มีดอกมีอะไรเรียบร้อย ใบไม่ไหม้ไม่อะไรเลยดูดิ อยู่ใกล้กองไฟนะ ถ้าก่อไฟแบบวิธีอื่นเนี่ยอยู่ใกล้กันแค่เนี้ย1 เม็ดนี่ผมให้ใบเฉาหมดเลยนะ ก่อไฟวิธีผมเนี่ยควันเยอะแล้วก็ ไม่ทำร้ายใบด้วย เนี่ยโดนควันเต็มๆแล้วเป็น ก่อไฟวิธีอื่นนี่ผมว่าใบหมดเลยนะไหม้หมดแหละ แต่มีดอกด้วยฝรั่ง ก็ช่วงนี้อดน้ำอยู่นะ อดน้ำของสวนอื่นเขาอาจจะ กวาดโคนกันทั้งหมดนะผมก็กวาดเหมือนกันกวาดนิดนิดนึง <laughs> กวาดเป็นพิธีแค่นั้นแหละนี่กวาดแค่นี้ ผมแนวอินทรีย์เนาะ ที่เหลือใบยังอยู่ ผมกวาดแค่เนี้ยกวาดโคน กวาดแค่เนี้ย เสด็จน้ำดีจะตาย <laughs> แล้วก็เนี่ย ดอกจะมาแล้วรออีก 6-7 วันฝน ลงฤดูมาสักแวบผมว่าดอกน่าจะมาเพิ่มครับ เปิดโคนแค่นี้ผม ครับเนี่ยครับมาทำแบบเนี้ย นี่หมอนทอง ใบหมอนทอง ต้นเก่าหมอนทอง ที่มันขี้เรขี้เร <laughs> ก็เนี่ยมา เสียบข้าง เสียบข้างนี่ไอ้ต้นหมอนทองเดิมตัดแค่นี้ นี่มันเริ่มผุไปแล้ว นี่ก็แทงยอดไม้ ไม้ที่ดามนี่หักไปแล้วผุ ดามไม้ไว้ นี่ก็จะปล่อยได้แล้ว ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวจะ อีกปีสองปีจะโดนแดดดีๆตรงนี้มันไม่ค่อยโดนแดด <laughs> ผมทำไอ้นี่ยาวลิ้นจี่ไว้ทำยอด ไว้เพื่อเอายอดเป็นใบยาวลิ้นจี่ ไว้เพื่อเอายอดหรอก เป็นใบยาวลิ้นจี่ นี่ดู ใบยาวลิ้นจี่ เสียบยาวลิ้นจี่ไว้เพื่อเอายอดไว้ทำยอดขายเฉยๆ <laughs> ครับถ้าเกิดว่าเราเพาะเม็ดแล้วก็อยากให้ต้นเม็ดของเรานี่ มีลูกไวๆก็อย่างเงี้ยยอมสละ ต้นเดิมๆไปสักต้น <laughs> แล้วก็มาฝากยอดไว้อย่างเงี้ย เดี๋ยวก็โตไว ตรงเนี้ยโตไม่ค่อยไวเพราะว่า มันร่มต้นอื่น <laughs> ผมหวังเอายอดเฉยๆแล้วเอาใบเฉยๆไม่ได้หวังลูกหวังอะไรหรอก ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกท่านที่ดูคลิปนี้เนาะ ช่วยกันทำทุเรียนสายพันธุ์ใหม่กันเนาะครับ กินทุเรียนต้นไหนที่อร่อยอร่อย ก็เพาะเม็ดไว้บ้างนะครับ แล้วก็อยากให้ไวก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ